นี่ถ้าหลงไม่บอกพี่นะ พี่ก็คงไม่รู้ ว่านุ้ยเคยอยู่กินกับผู้ชายอื่นมาก่อนอะ
พี่ตาล หนูไม่เคยคิดจะปิดบังพี่เลยนะ แต่หนูเห็นว่า พี่ก็เคยอยู่กับแฟนเก่าแบบผัวเมียมาก่อนอะ หนูก็เลยคิดว่าพี่คงจะไม่แคร์เรื่องแบบนี้อะ
ยังจะมีหน้ามาพูดอีก ผู้หญิงกับผู้ชาย มันจะเหมือนกันที่ไหนล่ะ โถ่เว้ย
ก่อนที่จะเจอกับเขา ฉันเคยอยู่กินกับแฟนเก่ามาก่อน ค่ะค่ะ เดี๋ยวฉันจะรีบแก้ให้เลยนะคะ ค่ะค่ะ
เอาไปซักให้พี่ด้วย
พี่ตาล คือตอนนี้หนูกำลังยุ่งอยู่อ่ะ พี่เอาไปซักเองก่อนได้ไหม
อะไรนะ หนูบอกว่า กำลังยุ่งอยู่เหรอ ที่กับแฟนเก่า ทำให้ได้ทุกอย่าง ดูแลเป็นอย่างดี พอถึงพี่ ทำให้ไม่ได้เลยใช่ไหม
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะพี่ คือตอนนี้งานหนูก็
เอาไปซักเดี๋ยวนี้เลย นี่ไม่ใช่คำขอร้อง แต่นี่เป็นคำสั่ง ด่วนด้วยเข้าใจนะ
ไม่รู้ว่าพออายุมากขึ้น หรือเพราะฉันไม่อยากเริ่มต้นใหม่ ฉันเลยเลือกที่จะทน พี่ตาล สุขสันต์วันครบรอบนะคะ
เฮ้ย นี่มัน กระเป๋าหลุยไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ หนูเห็นพี่เนี่ยบ่นว่าอยากได้มาหลายรอบแล้ว หนูก็เลยถือโอกาสนี้ซื้อให้พี่
เช หล่อจัด อ่ะ นี่ของขวัญของหนู
โห พี่ตาล สวยมากเลยอะค่ะ แต่ทำไม สร้อยมันดูดำๆอะคะ
เฮ้ย สร้อยทองมันก็เป็นแบบนี้แหละ สงสัยคง วางขายนานไปแล้วมั้ง
แต่นี่มัน สร้อยที่หนูเคยเลือกให้พี่สาวนี่
ก็ใช่ไง ทำไมอ่ะ ก็พี่จำได้ว่า นุ้ยเคยชมว่าสร้อยเส้นนี้สวยมากไม่ใช่หรอ นี่หนูลืมไปแล้วหรอ
แต่สร้อยเส้นเนี้ยพี่สาวพี่เคยใช้แล้วนะคะ ทำไมพี่ถึงเอาของมือสองมาให้หนูแบบนี้ล่ะ
แล้วมันจะทำไม ปกตินุ้ยก็ไม่ได้ใส่อยู่แล้วนี่ อย่างมาก ก็ใส่ออกงานแค่ 2-3 ครั้งแค่นั้นอ่ะ ทำมาเป็นใส่ไม่ได้ไง อีกอย่าง สร้อยมือสองแบบเนี้ย มันก็เหมาะกับผู้หญิงมือสองแบบนุ้ยนั่นแหละ อ๋อ อาจจะมือ3มือ4แล้วมั้งไม่รู้
พี่ตาล ทำไมพี่ต้องพูดขนาดนี้ด้วยอ่ะ
พี่พูดผิดตรงไหน หรือจะเถียง พี่พูดผิดตรงไหนเนี่ย โธ่ สร้อยมือสองแบบเนี้ยมันก็เหมาะกับผู้หญิงมือสองแบบนี้นั่นแหละ
พี่ตาล พี่ดูสิ รูปพรีเวดดิ้งของออนกับจ๊อบอะ สวยมากเลยอะ ถ้าหนูแต่งงานนะหนูก็อยากจะใส่ชุดเจ้าสาวเป็นเกาะอกสีขาวแบบนี้บ้าง แล้วพี่เนี่ยก็ใส่ชุดเจ้าบ่าวเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ ถ่ายรูปออกมาเนี่ยคงจะสวยหล่อน่าดูเลยเนาะ
เกาะอกเหรอ
อืม
เอาให้เต็มที่เลยนะ เปิดให้เขาดูไปเลย ไหนๆก็มีคนเคยเห็นเยอะแยะแล้วนี่
พี่ตาล พี่พูดอะไรของพี่เนี่ย หนูจะไปเปิดให้เขาดูทำไม
น้องออนกับจ๊อบ เขาเป็นรักแรกของกันและกัน น้องออนใส่ชุดสีขาวมันก็ถูกแล้ว มันสื่อถึงความบริสุทธิ์ไง แล้วคิดว่าตัวเองเหมาะกับสีขาวเหรอ ผ่านสมรภูมิมาเยอะขนาดนี้ละ สีดำน่าจะเหมาะกว่ามั้ง แล้วคิดว่าตัวเองเหมาะกับสีขาวเหรอผ่านสมรภูมิมาเยอะขนาดนี้ละสีดำน่าจะเหมาะกว่ามั้ง นี่มึงอย่าบอกนะว่า คิดว่ากูจะแต่งงานกับนุ้ยอ่ะ มึงจะบ้าหรือเปล่าวะ ผู้หญิงที่เคยคบผู้ชาย อยู่กินกันมาแบบผัวเมียเนี่ย ใครมันจะไปเอาวะ กูแค่เล่นๆด้วยเฉยๆถ้ากูจะแต่งงานกับใครนะ มันก็ต้องเป็นผู้หญิงที่เล็กๆน่ารักน่ารักแล้วก็ ซิงด้วย
แบบนี้ มึงไม่กลัวนุ้ยเขาหนีมึงไปเหรอวะ
มึงจะไปเข้าใจอะไร กูกับนุ้ย ทุกวันนี้ก็ คบกัน feel แบบผัวเมียอยู่ละ มีคนทำกับข้าวให้ ขนาดกางเกงในยังมีคนซักให้เลย กูจะไปเสียเงินแต่งงานอีกทำไมวะ อยู่แบบนี้ก็ดีละ มีคนรับใช้ฟรีๆ
เฮ้ยตาล มึงทำแบบเนี้ยมันไม่เกินไปหน่อยเหรอวะ
เฮ้ย ก็แค่ผู้หญิงมือสองมึงจะไปจริงจังอะไรวะฮะ
ฉันคิดว่าความดีและความอดทนของฉันมันจะเปลี่ยนใจเขาได้ แต่ฉันคิดผิด และฉันจะไม่ทนอีกต่อไป
เออ ตาลเดี๋ยวกูไปก่อนนะเว้ย
นุ้ยมาบริษัทพี่ ทำไมอ่ะ
ในเมื่อพี่รังเกียจหนูขนาดนั้น ทำไมพี่ไม่เลิกกับหนูไปเลยล่ะ
พี่ไม่เหมือนหนูนะ ที่สานสัมพันธ์กับคนอื่นไปทั่ว เห็นแบบนี้เนี่ย พี่ก็เลือกนะเว้ย
หนูรู้ว่าพี่อคติกับหนูที่หนูเคยอยู่กินกับแฟนเก่า แต่ตลอดเวลาที่ผ่านมา หนูก็ทำดีกับพี่ หนูอดทนทุกๆคำดูหมิ่นของพี่ มันไม่ทำให้พี่เนี่ย เห็นค่าในตัวหนูเลยเหรอ เราเลิกกันเถอะ
นี่ เลิกเหรอ นี่หนุ่ยคิดดีแล้วเหรอ ถ้าเลิกกับพี่ไปเนี่ย จะมีผู้ชายคนไหน มาเอาผู้หญิงแบบหนูอีกเนี่ยฮะ อีผู้หญิงมือสองไหม
จะมีใครเอาหรือเปล่าหนูไม่รู้ แต่ตอนนี้พี่รู้เอาไว้ด้วย ว่าขยะอย่างพี่ หนูไม่เอา ไม่ว่าจะผ่านเรื่องเลวร้ายอะไรมาบ้าง แต่จงเชื่อเสมอ เราคู่ควรกับสิ่งที่ดี แกช่วยฉันทำงานฉบับนี้หน่อยสิ แล้วก็ทำให้เสร็จภายในวันนี้ด้วยนะ เพราะพรุ่งนี้เนี่ยฉันจะเอาไปให้ท่านประธาน
เออ คงไม่ทันหรอกค่ะ พอดีว่างานของฉันก็เยอะอยู่แล้วนะคะ
นี่ งานอื่นๆของแกเนี่ยมันไม่ได้สำคัญ แต่เอกสารของฉันเนี่ยมันสำคัญมาก แกก็ทำให้ฉันก่อนสิ
เออ แต่ว่า นี่มันเป็นงานของคุณไม่ใช่เหรอคะ
นี่แกกล้าขัดคำสั่งฉันเหรอฮะ แกไม่รู้หรอว่าฉันเป็นใคร แล้วแกเนี่ยเป็นใคร อีกหน่อยเนี่ยบริษัทนี้มันก็จะตกมาเป็นของฉัน แล้วถ้าฉันได้เป็นประธานบริษัทนี้ขึ้นมาเนี่ย ฉันจะไล่แกออกคนแรกเลยดีไหม
เออ ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวดิฉันทำให้ก็ได้ค่ะ
ก็แค่เนี้ย ทำไมต้องให้ฉันพูดเยอะด้วย ทำให้เสร็จภายในวันนี้ด้วยนะ คุณลุงคะ เอา Black Coffee No Syrup แก้วหนึ่งค่ะ
ได้ครับคุณนุ้ย เชิญนั่งก่อนครับ
ค่ะ
กาแฟร้อนได้แล้วครับคุณนุ้ย
ค่ะ
เออ คุณนุ้ย
ว่าไงคะ
ลุงขอถามอะไรหน่อยสิ คุณนุ้ยเนี่ยไม่ต้องทำงานเลยเหรอ เห็นออกจากบริษัทบ่อยๆ
คุณลุงคะ หนูเนี่ยเป็นน้องสาวของประธานบริษัทนะคะ วันๆเนี่ยหนูไม่ต้องทำอะไรมากหรอกค่ะ หนูก็แค่เดินเข้าออฟฟิศแล้วก็ให้พวกพนักงานเนี่ยมันยกมือไหว้หนู ส่วนหนูเนี่ยก็มีหน้าที่ชี้นิ้วสั่งงานให้พวกมันทำนู่นทำนี่ ก็แค่นั้นแหละค่ะ
ดีจังเลย ลุงอยากทำงานเหมือนคุณนุ้ยบ้าง
จริงเหรอคะคุณลุง บริษัทหนูเนี่ยก็พอจะมีตำแหน่งว่างอยู่นะคะ คุณลุงสนใจไหมล่ะคะ
จริงเหรอ เป็นเลขาของคุณนุ้ยใช่ไหม
เป็นคนสวนนะคะ
แหม คุณนุ้ยเนี่ย ล้อลุงเล่นอีกแล้ว ลุงเปิดร้านกาแฟ ของลุงดีกว่า ไปละ
ค่ะ ฮัลโหลแก ว่าไงจ๊ะ
นุ้ย แกว่างเปล่าอ่ะ ฉันอยากจะชวนแกไปซื้อของขวัญให้แฟนฉันหน่อยสิ
แล้วแกจะซื้ออะไรให้แฟนแก
ก็น่าจะเป็นเสื้อผ้าแก เห็นแกแต่งตัวทันสมัยดี แกไปช่วยฉันเลือกหน่อยนะ
เออก็ได้
โอเคจ้ะ งั้นเจอกันที่ห้างเลยนะ
จ้า แกก็อย่ามาสายล่ะ
ไม่สายหรอก กำลังจะออกไปแล้วเนี่ย
โอเค แค่นี้แหละ เอกสารเรียบร้อยแล้วค่ะพี่จ๊อบ
แกนี่ทำงานเร็วเหมือนกันนะเนี่ย ฉันนี่คิดไม่ผิดเลยจริงๆที่เอาแกมาทำงานด้วย ต่อไปเนี่ยถ้าฉันยกบริษัทนี้ให้แก ฉันก็จะได้สบายใจด้วย
ฉันรับรองเลยนะคะ ว่าถ้าพี่จ๊อบเนี่ยยกบริษัทนี้ให้ฉัน ฉันจะดูแลให้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
พี่ก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน ว่าแกเนี่ย ดูแลบริษัทนี้ได้
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยฉันขอตัวไปทำงานต่อก่อนนะคะ พี่จ๊อบเรียกหนูเข้ามาเนี่ยมีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ พอดีหนูกะว่าหนูจะไปช้อปปิ้งสักหน่อยอะพนักงานเขาไลน์มาบอกว่ามีคอลเลกชันใหม่เข้ามาเยอะเลยทั้งเสื้อผ้ากระเป๋า กระเป๋าใบนี้มันเก่าแล้วอะใบละ
นุ้ย พี่จะไม่ให้แกทำงานที่นี่แล้วนะ
ฮะ ทำไมอะพี่จ๊อบฉันเป็นน้องสาวพี่นะ
ก็เพราะว่าแกเป็นน้องสาวพี่ไง แต่นิสัยของแก มันไม่สามารถเป็นผู้นำใครได้ที่นี่ บริษัทของพี่ พนักงานของพี่ทุกคน พี่ไม่เคยให้ทำงานเกินหน้าที่ พี่ไม่เคยเอาเปรียบพวกเขา และพี่ก็ให้เกียรติพวกเขา แต่แกทำอะไรลงไป แกอย่าคิดนะว่าฉันไม่รู้อ่ะ
แกช่วยฉันทำงานฉบับนี้หน่อยสิ แล้วก็ทำให้เสร็จภายในวันนี้ด้วยนะ เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยฉันจะเอาไปให้ท่านประธาน
เออ คงไม่ทันหรอกค่ะ พอดีว่างานของฉันก็เยอะอยู่แล้วนะคะ
ฉันจะไล่แกออกเป็นคนแรกเลยดีไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ เดี๋ยวฉันทำให้ก็ได้ค่ะ
ก็แกเนี่ยจะให้ฉันพูดเยอะทำไมทำให้เสร็จภายในวันนี้ด้วย เออก็ได้
โอเคจ้ะ งั้นเจอกันที่ห้างเลยนะ
จ้าแกก็อย่ามาสายล่ะ
ไม่สายหรอก กำลังจะออกไปแล้วเนี่ย
โอเคแค่นี้แหละ
ฉันจะให้แกออกไปทำงานที่อื่น ดูสิ ว่าน้ำหน้าอย่างแกเนี่ย จะมีปัญญาหางานทำเองได้ไหม
พี่จ๊อบ คือฉันขอโทษนะพี่จ๊อบฉันสัญญานะว่าฉันเนี่ยจะปรับปรุงตัวฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกนะพี่นะพี่จ๊อบนะ
ได้ ฉันให้อภัยแกก็ได้ แต่ ฉันจะไม่ให้แกร่วมงานกับฉันที่นี่ แล้วแกก็ต้องออกไปหางานทำข้างนอก เพื่อพิสูจน์ว่า แกหางานทำเองได้ ฉันถึงจะให้อภัยแก แล้วตอนนั้นแกค่อยกลับมาทำงานกับฉันที่นี่ แกออกไปได้ละ
พี่จ๊อบ
ออกไปสิ